ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเขียวขจี มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาถึงความน่ากลัวของกระสือยายสาย ว่ากันว่ายายสายเป็นหญิงแก่ที่มีวิชาอาคม แต่ใช้ไปในทางที่ผิดเมื่อเสียชีวิตลงวิญญาณของนางก็กลายเป็นกระสือที่ร้ายกาจและเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น เล่ากันว่าในอดีตยายสายถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน ด้วยความโกรธแค้นและอับอายยายสายจึงสาปแช่งชาวบ้านทุกคนและประกาศว่าจะกลับมาแก้แค้นในร่างของกระสือ เมื่อยายสายกลายเป็นกระสือนางก็เริ่มออกอาละวาดในเวลากลางคืน แสงสีแดงของตับไตไส้พุงของนางจะลอยเด่นในความมืด พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่น่าขนลุก กระสือยายสายจะออกล่าเหยื่อกินซากสัตว์และสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ ความอาฆาตแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของกระสือยายสาย นางจดจำทุกคนที่เคยกล่าวหาและขับไล่นางออกจากหมู่บ้าน และตั้งใจที่จะตามล้างแค้นพวกเขาทีละคน สมชายเป็นหนึ่งในลูกหลานของคนที่เคยขับไล่ยายสายออกจากหมู่บ้าน เขาไม่เคยเชื่อเรื่องกระสือจนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านผ่านทุ่งนาในยามดึก เขาก็เห็นแสงสีแดงลอยอยู่เหนือทุ่งนา สมชายคิดว่าเป็นแสงจากหิ่งห้อยแต่เมื่อแสงนั้นเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ เขาก็เห็นรูปร่างที่น่ากลัวของกระสือยายสาย ตับไตไส้พุงของนางเรืองแสงและดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาด้วยความอาฆาต สมชายหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติเขารีบวิ่งหนีสุดชีวิตแต่กระสือยายสายก็บินตามเขามาอย่างรวดเร็ว เสียงร้องโหยหวนของนางดังอยู่ข้างหลังเขาไม่ห่าง สมชายวิ่งเข้าไปในป่าละเมาะและพยายามซ่อนตัว แต่แสงสีแดงของกระสือยายสายก็ยังคงตามมาหลอกหลอนเขา ในที่สุดสมชายก็สะดุดล้มลงกับพื้นกระสือยายสายบินลงมาใกล้และจ้องมองเขาด้วยความพึงพอใจ สมชายหลับตาปีด้วยความกลัว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าสยดสยองยิ่งกว่าที่เขาคาดคิด กระสือยายสายไม่ได้ทำร้ายเขาในทันที แต่นางเริ่มกระซิบด้วยเสียงแหบแห้งและเย็นเยียบ เจ้าคือลูกหลานของพวกที่ทรยศข้า ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องชดใช้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสมชายก็ถูกกระสือยายสายตามหลอกหลอนอย่างไม่จบสิ้น ทุกคืนแสงสีแดงและเสียงร้องโหยหวนจะปรากฏขึ้นใกล้บ้านของเขา นางจะพยายามเข้ามาในบ้าน และบางครั้งก็ปรากฏตัวให้สมชายเห็นในรูปแบบต่างๆที่น่ากลัว สมชายเริ่มผ่ายผอมและหวาดระแวงเขาไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืน และใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวตลอดเวลา เขาพยายามที่จะหาทางช่วยเหลือตัวเอง แต่ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเข้ามาใกล้เขา เพราะกลัวอาถรรพ์ของกระสือยายสาย ต่อมากระสือยายสายเริ่มลงมือทำร้ายคนในหมู่บ้านทีละคน โดยเฉพาะลูกหลานของคนที่เคยขับไล่นาง นางจะเข้าทำร้ายในเวลากลางคืนดูดกินเลือดเนื้อและสร้างความหวาดผวาไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและพยายามหาทางกำจัดกระสือยายสาย แต่ไม่มีใครสามารถทำอะไรนางได้ เพราะนางเป็นกระสือที่มีฤทธิ์เดชและเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น หมอธรรมอินเป็นหมอผีที่มีชื่อเสียงเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน เขาได้ฟังเรื่องราวของกระสือยายสาย และรู้ว่าการจะกำจัดนางได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความแค้นของนางฝังลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ด้วยไสยศาสตร์ทั่วไป หมอธรรมอินได้ทำพิธีเพื่อเรียกวิญญาณของยายสายมาพูดคุย เขาพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมนางให้ปล่อยวางความแค้น แต่กระสือยายสายไม่ยอมนางยังคงยืนกรานที่จะล้างแค้นลูกหลานของศัตรูของนางให้หมดสิ้น ในที่สุดหมอธรรมอินก็รู้ว่าทางเดียวที่จะหยุดกระสือยายสายได้ คือการทำลายสิ่งที่ผูกมัดวิญญาณของนางไว้กับโลกนี้ นั่นคือ เรือนเก่าที่ยายสายเคยอาศัยอยู่และถูกชาวบ้านขับไล่ออกไป หมอธรรมอินได้นำชาวบ้านไปยังเรือนเก่าที่ผุพังกลางทุ่งนา และทำพิธีเผาเรือนหลังนั้นเมื่อเรือนถูกไฟเผาวอดวายเสียงกรีดร้องโหยหวนของกระสือยายสายก็ดังสนั่นไปทั่วทุ่งนา จากนั้นแสงสีแดงก็ค่อยๆดับลงและความเงียบก็กลับคืนมา ชาวบ้านเชื่อว่าการเผาเรือนเก่าได้ปลดปล่อยวิญญาณของยายสายให้พ้นจากความอาฆาตแค้น และนางจะไม่กลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีกต่อไป แต่สำหรับสมชายความหวาดกลัวยังคงฝังอยู่ในจิตใจของเขา แม้ว่ากระสือยายสายจะหายไปแล้ว แต่ภาพของแสงสีแดงและเสียงกระซิบที่เย็นเยียบก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาในความฝัน เขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความหวาดระแวง และไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืนอีกเลย บทสรุป กระสือยายสายไม่ได้เป็นเพียงผีร้ายที่ออกล่าเหยื่อ แต่เป็นวิญญาณที่ถูกความอาฆาตแค้นครอบงำ การถูกขับไล่และการถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม ทำให้ความแค้นของนางฝังลึกและกลายเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัว การล้างแค้นของกระสือยายสายได้สร้างความหวาดกลัวและความสูญเสียให้กับชาวบ้าน แต่ในที่สุดความอาฆาตแค้นก็ถูกดับลงด้วยการทำลายสิ่งที่ผูกมัดวิญญาณของนางไว้ เรื่องราวของกระสือยายสายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความโกรธและความแค้นสามารถกัดกินจิตใจและนำมาซึ่งความหายนะ และบางครั้งการปล่อยวางอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย